สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตลาดไม่วาย by ทีวีอีสานนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมออกนอกพื้นที่กันหน่อยค่ะ มาที่ร้านกกกระเบานะคะ ซึ่งก็อยู่ที่อำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะคะ ร้านนี้มีความโดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองมากๆเลยนะคะ เพราะว่าร้านตั้งอยู่ริมแม่น้ำชี และที่สำคัญเป็นร้านอาหารด้วย เป็นร้านกาแฟ เป็นร้านคาเฟ่นะคะ ที่สามารถที่จะมาชิมกาแฟแล้วก็มาพักผ่อนและที่สำคัญมากับครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ร้านนี้จะมีเมนูเด็ดอะไรกันบ้าง และที่สำคัญนะคะ เครื่องดื่มพวกเขามีเมนูอะไรกันบ้างที่เป็นเมนู signature ที่นี่ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาภายในร้านแล้ว โอ้โห ร้านตกแต่งดูสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาเจ้าของร้านนั่นก็คือพี่หน่อยเองนะคะ พี่หน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ นี่คือพี่หน่อยนะคะ เจ้าของร้านกกกระเบา
คาเฟค่ะ
คาเฟ่นั่นเองนะคะ เอาแนะนำกับคุณผู้ชมเพิ่มเติมหน่อยค่ะ ชื่อ
ชื่อนะคะ อ่า ปัญชลีพวงศรีนะคะ เป็นเจ้าของร้านกกกระเบาคาเฟ่ มหาชนะชัยนะคะ
สำหรับใครถ้ามาที่นี่แล้วก็คือต้องมาแวะเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอยากจะถามพี่หน่อยว่าคือร้านเนี่ยเป็นร้านคาเฟ่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เป็นร้านคาเฟ่ที่มีร้านอาหารด้วย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญก็คืออยู่อยู่ริมแม่น้ำโอ้โห
ค่ะ
แรงบันดาลใจไอเดียในการ สร้างร้านนี้ขึ้นมาไอเดียยังไงบ้างคะ
อ่า ไอ ไอเดียทีแรก เราไม่ได้ตั้งใจที่จะมาทำร้าน แต่เรามีบรรยากาศ เรามีพื้นที่ เรา เราอยากให้คน อ่า ได้ ได้มาสัมผัสด้วยอะค่ะ แต่ปกติเราใช้ชีวิตประจำวันอยู่ อยู่ตรงนี้หาปลา
อืม
อยู่แล้ว
อ๋อเป็นวิถีคนกับริมน้ำแบบนี้อยู่แล้ว
ค่ะ มัน ใช่ค่ะใช่ เรา เรา เราหาปลาอยู่ริมแม่น้ำของเราอยู่แล้ว หาปลาขึ้นมา ปกติ อ่า วิถีตรงนี้ที่ ที่ตั้งชื่อว่ากกกระเบานะคะ กกกระเบาคือต้น ต้นของกระเบาค่ะ
ค่ะ อืม
ที่ ที่สมัยก่อนเราบอกว่าบักกะเบา ลิงกิน ลิงกินบักกะเบาค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ต้นกระเบาใหญ่ที่เป็นต้นดั้งเดิมจะอยู่ข้างหน้านะคะ เวลาเราหาปลาเสร็จเราจะไปกินอยู่ใต้ต้นกระเบาค่ะ
อืม
มันก็จะลำบากตรงที่ว่าพอจะยังไงวิถีค่ะ
อืม
ก็เลยมาทำเสร็จแล้วก็เอ่อพอทำขึ้นมาแล้วมันก็เกิดแนวคิดว่าเออทำขึ้นมาแล้ว ใครถึงอยากใครจะลงมาดูเราได้ ถ้าเราจะมากินแค่ข้าวป่า
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยก็แบบเออก็คิดเปิดร้านเล็ก ๆ เปิดร้านกาแฟเล็กๆไหม
อืม
แล้วก็มีบรรยากาศให้นั่ง พอเปิดร้านกาแฟเล็ก ๆ เสร็จ มันก็กลายมาเป็นว่าลงมาจะต้องกินปลา
ค่ะ
ค่ะเพราะเพราะอยู่ริมแม่น้ำชี เอ้าลงมาให้กินแต่กาแฟเหรอค่ะ
อืมค่ะ
ก็เลยเกิดอ่าไอเดียขึ้นมาว่าอ่ามันต้องขายอาหารพวกปลา ซึ่งเราหาหาเองบ้างได้ด้วย แล้วก็รับซื้อในในชุมชนได้ด้วยนะคะ
อืม
อันนี้คือคือตรงแรงบันดาลใจทีแรกที่ทำก็ก็ค่อยเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเป็นเป็นมีอาหารหลากหลายค่ะ
ค่ะ ก็ ก็คล้าย ๆ กับว่าให้ ให้ลูกค้าเนี่ยที่ ที่มาที่ร้านน่ะ
ค่ะ
นอกจากจะได้สัมผัสกับรสชาติอาหารที่อร่อยแล้ว
ค่ะ
ก็ได้สัมผัสเรื่องของวิถีริมแม่น้ำชีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในสมัยก่อนนี่
ค่ะ
เหมือนที่พี่หน่อยเล่าให้ฟังนี่คือเหมือนได้ เราได้สัมผัสจริง ๆอะนะคะ
ค่ะ
เมื่อได้มาที่ร้านนี้แล้วนะคะ ทีนี้ภายในร้านก็ตกแต่งในหลากหลายมุมมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปแต่ละจุด แต่ละจุดก็แล้วกัน แต่ว่าก่อนอื่นอยากจะให้พี่หน่อยได้แนะนำเมนูที่เป็นเครื่องดื่มที่ถือว่าถ้าใครมาที่นี่แล้วก็ต้องสั่งเลย อย่างเงี้ยค่ะ เป็นเมนูอะไรคะที่แนะนำวันนี้
อ๋อ เป็นเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
อ่า เครื่องดื่มที่จริงแล้วเครื่องดื่มเราอ่ะอร่อยทุกเมนู
อร่อยทุกเมนูนะอ๋อ
อืม นะคะคนอ่าใครที่มากกกระเบาคาเฟ่ก็คือแนะนำว่าคือเราอร่อยทุกเมนู แต่กาแฟเราจะจะชูเรื่องเรื่องกลิ่นความละมุนของของกลิ่นกาแฟ
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นอ่ากาแฟคั่วกลางกลางค่อนเข้มนะคะ
ค่ะ
กลางค่อนเข้ม ทีนี้ก็อ่าถ้าจะให้คือไม่ขมมากคือคือคือปกติคนจะกินกาแฟอ่า black coffee ก็ถึงจะได้เห็นถึงจะได้กลิ่นว่ากาแฟนี่ของแท้อะไร
อืม
แต่บางคนเขาจะพอกิน
ค่ะ
black coffee มันจะขมไปไหม
ใช
เราก็เลยมามาทำเป็นอ่าให้ให้เบาลงไม่ไม่ไม่เบาหรอก
่อืม
แต่ให้มีหวานนิดนึงเปรี้ยวนิดนึงก็คืออ่าตรงเป็น black black อ่าน้ำส้มอเมริกาโน่น้ำส้ม
อ้อ วันนี้ต้องลองแล้ว
ค่ะ
อา อ้าวถ้างั้น
อยากจะอยากจะทำให้ให้ลองนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะทำ อ่า กาแฟใส่กับ
น้ำส้ม
น้ำส้มด้วยจะเป็นยังไง
ค่ะ
อา เดี๋ยวมาชิมกัน ค่ะตอนนี้เราก็ได้เมนูกาแฟมาแล้วนะคะเป็นกาแฟส้ม
ค่ะ ค่ะ
กาแฟน้ำส้ม
อเมริกาโน่น้ำส้ม
อเมริกาโน่น้ำส้ม
ทีนี้อ่าอันนี้นะคะคือเทคนิค เวลาจะจะเวลาเราดื่มกาแฟจะให้มันได้รสชาติ อันนี้จะเป็นฝายกดื่ม อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องใช้หลอด คือได้อารมณ์ คือได้อารมณ์กาแฟก็คือยกฝานี้ดื่ม ที่น้ำส้มจะอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ น้ำส้มอยู่ข้างล่าง กาแฟอยู่ข้างบน มันจะค่อยๆค่อยๆ
อ๋อเวลายกขึ้นตามองศาที่เรายกไป
อ่าอ่าเลือรสชาติค่ะ อ่ารสชาติมันจะเออ มันจะค่อยๆซึมมาทีนี้จะได้กับสัมผัสกาแฟก่อน
อ๋อ อืม
แต่บางคนที่แบบว่ากลัวมันขมข้างหน้าก็อาจจะคนก็ได้นะคะ แล้วแต่
อืม
แต่ถ้าจะเกิดจะกินจะให้จะให้กินให้ได้อารมณ์จริง
จะได้แบบว่าได้แบบว่า
ๆคือ ค่ะ ยกดื่ม inner มากค่ะ
inner จริงๆก็คือยกดื่มอะไรอย่าง
ยกดื่มอ่ะคุณกุ้งลองค่ะ
อ่ายกดื่มลองทานดูนะคะหน้าตาแบบว่าโอ้โหนะคะสีสันน่าทานมากๆเลยยกดื่มเลยนะคะ
อืม อืม
ยกดื่ม
อืมเป็นไงคะ
โอ้โหรสชาติของกาแฟนี่คือแบบคือหอมมากนะคะหอมมากๆแล้วก็อ่าส้มส้มที่อยู่ด้านล่างอ่ะเข้าเข้ามาปนด้วยนิดนึงเมื่อกี้นะคะก็มีความหวานเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงแล้วก็แบบคือมันลงตัวน่ะมันมันมันได้อารมณ์มันได้
หอมไหม
inner มันได้แบบ
มันละมุน
อรรถรสในการอ่าทานกาแฟมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะมานั่งชิลๆนะคะจิบกาแฟแลแม่น้ำชีแบบนี้นะคะก็กกกระเบานี่คือตอบโจทย์แน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะคือจะเป็นกาแฟที่ที่ร้านอื่นก็อาจจะมีนะแต่ว่าวิวแบบนี้ไม่มี
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมคะเป็นวิวแบบคือจริงๆแล้วเราต้องการที่อยากจะให้ให้ลูกค้าที่เข้ามาสัมผัสแบบแบบที่ที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ไหมคะ
ที่จริงแล้วเมนูเราเครื่องดื่มเรามันมีหลากหลายนะคะเมนูที่ที่ท่านไหนที่ที่มาไม่ไม่ใช่คอกาแฟนะคะแต่เรามีเครื่องดื่มอื่นที่ไม่ใช่กาแฟก็เราก็เป็น
ค่ะ
signature เหมือนกันก็คืออ่าเราจะมีชาเขียวอูหลงนะคะ
ชาเขียวอูหลง
ชาเขียวอูหลงค่ะ
ชงกันสดๆเลยใช่ไหมคะ
อ่า ชงกันสดๆเลยลองไหมคะ
วันนี้มีชิมไหมคะ
มีค่ะ
เอาออเดอร์ให้หน่อยค่ะ
อ่าออเดอร์ชาเขียวมาหนึ่งแก้วหน่อยค่ะ
ชาเขียวหนึ่งแก้วนะคะ
อืม อ่า
เอ้ามาแล้วนะคะนี่คือชาเขียวโอ้โห
อ่านี่คือชาเขียว ชาเขียวอูหลงอันนี้คือชาเขียวนมคือใส่นมแต่ถ้าใครจะกินที่ไม่ใส่นมก็ก็เป็นชาชาเหมือนชาดำเย็นอะแต่เป็นชาเขียว
ค่ะ
อันนี้ก็คือใส่มะนาวใส่อะไรเข้าไปก็จะเป็นได้เป็นอ่าอีกรสชาติหนึ่งนะคะเอาคุณกุ้งลองค่ะ
อืมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นชาอูหลง
ชาอูหลงค่ะหอม
ชาอูหลง สั่งหวานน้อยหวานมากได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ได้หมดค่ะ
อันนี้ก็ยกดื่มเหมือนกันไหมคะเทคนิคในการชิม
อ่า ค่ะถ้าถ้าถ้าเวลาเราเราเราดื่มเครื่องดื่มเนี่ยถ้าเรายกดื่มเราจะได้กลิ่นที่ที่
อืม
เต็มเต็มที่ออกมา
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเราบางบางทีมันผ่านหลอดมันมันไกลเออเราอยากโอ้ละมุนจังเลยกินกาแฟร้านนี้ละมุนจังเลยเนี่ยเรายกดื่มเราจะรู้
อืม อืม ค่ะ ยกดื่มเลยนะคะอ่าชิม
ค่ะ อันนี้คือเทคนิค
ชิมชานี่ชาเขียวนะคะ โอ้โห
เป็นไงคะ
คือมีความนุ่มนวลละมุน มีชาเขียว คือคือเป็นเป็นสายชาเขียวอยู่แล้วค่ะคือมีความชอบมาก
ค่ะอ๋อค่ะ
และคือมีความหอม หอมของชาอูหลง
ค่ะ
หอมแล้วก็การการชงเนี่ยคือไม่หวานมากนะคะ
ใช่ค่ะเวลาเราไปไปไปคาเฟ่ไปร้านกาแฟ
ค่ะ
บางคนเดินเข้ามาจะบอกว่าอ่าหวานน้อยอ่าหวานน้อยเลยแบบบางทีเราจะต้องถามกลับคืนไปว่าอ่าลูกค้าเคยมาไหมคะเคยเคยมาทานเคยมาดื่มกาแฟร้านเราไหม
ค่ะ อืม อืม
อ่าเพราะว่าเพราะบางทีเขาเดินเข้ามาเขาเคยหวานมาเขาก็จะกลัวหวานเขาก็จะสั่งหวานน้อยเราต้องเราต้องถามกลับว่าเคยเคยมาไหมคะเขาบอกว่ายังไม่เคยถ้ายังไม่เคยต้องอ่าขอแนะนำว่าให้ให้ลองอ่าความหวานหวานปกติของทางร้านเราก่อนนะคะ
อืม หวานหวานปกติของร้าน อ่า เราทานชาเขียวอยู่แล้วโอเคแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคได้ใช่ไหมคะ
รสรสชาตินี้คือ
อืม
โอเคแล้วราคาก็คือไม่ได้หวานมากแล้วก็ไม่ได้หวานน้อยมากคือแบบกำลังดีพอดีอะไรอย่างนี้แล้วก็มีความหอมของชาด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นกาแฟนะคะใครไม่ทานกาแฟก็เป็นประเภทชาหรืออาจจะมีประเภทอย่างอื่นก็มีเหมือนกันนะพวกสตรอเบอรี่หรือว่าน้ำผลไม้ประเภทอื่นก็มีมีอะไรบ้างอ่ะแนะนำ
ค่ะ อืม มีมีมันมันเบอรี่ปั่นสตรอเบอรี่ปั่นเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่ว่านอกจากจะมีเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีขนม
ค่ะ
ขนมนี่ก็คือติดเป็นโลโก้ของร้านเลย
ใช่ค่ะขนมเราทำเอง
ทำเองด้วยไม่ได้สั่งมา
ใช่ค่ะ คนที่ทำคือคนนั้น
โอ้โหทำเอง
คนที่ทำขนมคือคนเดียวกันกับบาริสต้า
ค่ะ
อ่าเราทำเอง
อันนี้เป็นขนมอะไรคะ
เราทำเองวันต่อวันนะคะเราถึงเราก็จะทำมาประมาณเนี้ยในหนึ่งวันเราก็จะขายให้หมดใช่ค่ะเราจะไม่อยากให้ขนมเราค้างเป็นของเก่ามันจะขาดความขาดมาตรฐานลงไปอันนี้นะคะอันนี้เป็นเค้กส้มเค้กส้มนะคะเค้กส้มมันจะมีความละมุนมากคุณกุ้งต้องลองค่ะ
ทำเองวันต่อวันด้วย ก็ก็ทำไม่เยอะ ค่ะ อืม อ่ะต้องลองเค้กส้ม
อืม
มีเค้กส้มกับมีอะไรคะ
กับเค้กมะพร้าวอ่อน
กับเค้กมะพร้าวอ่อนนะคะอ่ะอ่ะมีตัวโดดเด่น
อันนี้อันนี้ อ่าอันนี้คือเค้กมะพร้าวอ่อน
คืออะไรคะเค้กมะพร้าวอ่อน
อยู่ในเนื้อเค้กจะมีมะพร้าวอ่อน
อืม
อยู่ในปนอยู่ในเนื้อเค้กมีมะพร้าวอ่อนนะคะความหวานไม่ไม่มากความหวานพอดีพอดี
ค่ะ เค้กส้มนะคะ
เค้กส้ม
ทานเค้กส้มกันหน่อย โอ้ดูสิ มีมีเนื้อส้มไปด้วย
ใช่ค่ะ
มีเนื้อส้มนะคะ แล้วก็มีเค้ก เดี๋ยวเราจะมาดูกันหน่อยว่าจะหวานไหมอ่าเพราะว่าปกติร้านนี้ไม่เน้นหวานนะคะ อืม
เป็นไงคะ
มีความแบบว่าละมุนในปากมาก แล้วก็มีเนื้อส้มติดเข้ามาด้วย มีความเปรี้ยวนิดๆ หวานนี่คือนิดเดียว
ค่ะ
ก็คือตอนแรกกลัวว่าจะหวานมากอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นเมนูที่ที่ที่ต้องชิมจริงๆ อร่อยจริงๆค่ะ เพราะว่าคือมันมันอร่อยได้ด้วยการที่มันลงตัวด้วยเนื้อนะคะ เนื้อของของแป้งเค้กตัวนี้แล้วก็จะมีเนื้อส้มเข้าไปด้วย แล้วก็แต่งหน้าตาให้มันดูสวยงาม แล้วก็ทานกับกาแฟหรือว่าชาแบบนี้มันลงตัวมากๆ
ค่ะ
อันนี้คำที่สองแล้วนะคะ อืม
อ่าทีนี้ต้อง อ่าต้องลองมะพร้าวนะคะ
อร่อย
มะพร้าวนี่ก็จะหอม
อร่อยทุกเมนูเลยอะ
หอมมีความหอม
อืม
อ้าว
เอามะพร้าวนะคะ อันนี้มะพร้าวนี่ก็ ชิม โอ้โหนะคะ ช่วงนี้ถ้า ดูมีน้ำมีนวลขึ้นมานี่ก็ไม่แปลก
ไม่อ้วนค่ะ ขนมร้านเราไม่อ้วน
อ่า ใช่ไม่หวานจริงๆอ่ะ
อ่าเครื่องดื่มร้านเราทานดื่มแล้วก็ไม่อ้วน
อ่า อันนี้เป็นเค้กมะพร้าวอ่อน อืม
เป็นไงคะ
หอมมะพร้าวมาก
ละลายในปากเลยใช่ไหม
หอมมากค่ะ อีกสักคำหนึ่งแล้วกัน หอมหอมหอม อร่อยด้วย เนื้อมะพร้าวหนึบๆ นี่นะคะ อืม หอมมะพร้าวจริงๆนะคะ
อืมเออโอเค
แต่ละเมนูนี้คือทำเองด้วย
ใช่ค่ะ
อ้าว นอกจากจะมีเครื่องดื่ม มีกาแฟ มีชา มีขนมเค้กแบบนี้ที่ทำเองทั้งหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ทราบมาว่าที่ร้านก็มีเป็นเมนูอาหารคาวด้วย และที่สำคัญก็คือเป็นเมนูรสชาติที่มันหาทานยากมาก
ค่ะ
คือเมนูอะไรคะ
คือคือที่จริงแล้วเราปีนี้นะคะเราเราได้เป็นเมนูประจำถิ่นของจังหวัดยโสธรก็คือลาบปลาแม่น้ำชี ที่จริงแล้วลาบปลาแม่น้ำชีน่ะมันไม่ใช่เมนูที่จะหายไป
ค่ะ
แต่ปลาเนี่ยมันไม่หายไปนะคะปลาไม่หายไปแต่รสชาติน่ะจะหายไปจากจากพวกเราคนสมัยใหม่เพราะเด็กรุ่นใหม่วัยรุ่นเขาจะไม่ชอบ
อืม อืม
เขาไม่ชอบกินปลาเขาไม่ชอบกินปลาเขาเขาคิดว่าปลาจะมีกลิ่นคาว
ค่ะ อืม
ปลาจะมีกลิ่นคาวปลาทำยากแล้วปลาแม่น้ำส่วนใหญ่ก็จะราคาแพง
ค่ะ
ค่ะมันก็เลยไม่ไม่ตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ไม่ไม่อนุรักษ์ไว้มันก็จะหายอ่าหายไปจากคนรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะแต่ทีนี้เทคนิคเนี่ยเราร้านเรามีเทคนิคในการทำที่เนื้อปลาลาบปลาเราจะไม่มีกลิ่นคาวเลย
อืม อืมค่ะ อื
นะคะ
ม นะคะ
อ่า
อ่ะ อยากจะไปดูแล้ววันนี้ต้องขออนุญาตเข้าครัวไปพร้อมๆกันเลยอ่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูเมนูที่ต้องบอกว่าถ้ามาแล้วก็ต้องทานนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปเข้าครัวกันค่ะ
มาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานี สัมผัสความงามทางวัฒนธรรมและธรรมชาติที่น่าทึ่ง เลือกซื้อของฝากและของที่ระลึกสุดพิเศษจากภูมิปัญญาท้องถิ่น ลิ้มรสอาหารที่หลากหลายและมีเอกลักษณ์ เที่ยวอุบลมีความสุข สนุก และปลอดภัย
ค่ะตอนนี้เมนูอาหารของเรานะคะก็พร้อมแล้วและที่สำคัญเป็นเมนูที่เป็น
ค่ะ
signature ของร้านที่มาแล้วก็ต้องได้ทานแน่นอน
ใช่ค่ะ
เมนูแรกนี่เลยนะคะ
เมนูแรกนี่คือลาบปลาแม่น้ำชีนะคะ
ลาบปลาแม่น้ำชีซึ่งกระบวนการทำนี่ก็คือแบบคือไม่มีกลิ่นคาวเลย
ลาบปลาแม่น้ำชี อืม ค่ะ กระบวนการทำมันต้องมีเทคนิคในการทำปลาอ่าเราเอาเอาเอาปลาจากแม่น้ำนะคะ แล้วเราขึ้นมาล้างให้สะอาดด้วยน้ำเกลือ
ค่ะ ล้างไอตัวปลาก่อนแล้วก็มีเกลือด้วย
ใช่ค่ะล้างให้สะอาดเลย อ่าแล้วเสร็จแล้วเราก็ล้างด้วยน้ำเกลือเพราะว่ามันจะดับกลิ่นคาว
ค่ะ
อ่าปลาแม่น้ำชีเนี่ยมันจะมีจุดเด่นของมันคืออ่าเนื้อปลามันจะหอมหวาน คือไม่ไม่เหม็นสาบ
อืมค่ะ
อันนี้คือจุดเด่นของปลาแม่น้ำชี
อืม
เราได้มาเลย เราไม่ต้องไปขนส่ง เราไม่ต้องเดินทางไปซื้อที่ไกลๆต่างจังหวัด
อืม
ทีนี้อ่าเมนูที่อีกอย่างหนึ่งเลยคือ signature ของที่นี่นะคะ ทุกคนมาจะต้องทานนะคะ ถ้าไม่ได้สั่งเมนูนี้ถือว่ามาไม่ถึงกกกระเบาคาเฟ่นะคะ
มาไม่ถึง
อันนี้คือผัดไทย ผัดไทยของเราเป็นสูตรพิเศษ สูตรพิเศษบางคนบอกว่าอุ้ยผัดแค่ผัดไทยทำไมต้องมากิน
ใช่ใช่อ่ะอ่ะพิเศษยังไง
ต้องทำไมต้องมากินแค่ผัดไทยอ่ะพิเศษของผัดไทยของเราก็คืออ่าเราจะมีความนุ่มของเส้น อันนี้สูตรมาจากบรรพบุรุษ
ค่ะอ๋อสืบต่อกันมาแบบนี้
ใช่ค่ะ ทีนี้อ่าผัดไทยของเราก็จะมีมีมีความเหนียวนุ่มของเส้นอ่ามีความสดของกุ้ง อันนี้เราขายไม่แพงนะคะ ผัดไทยเราจานจานที่ทานอ่าคนเดียวแทบจะไม่หมด
ค่ะ
คือเราขายผัดไทยธรรมดาอยู่ที่ห้าสิบบาท ผัดไทยใส่หมูเราขายที่หกสิบบาท ผัดไทยกุ้งสดเราขายเจ็ดสิบบาทนะคะ อาหารแต่ลาบปลาแม่น้ำชีนี่เราขายจานหนึ่งสองร้อยบาท ปลาแม่น้ำชีค่อนข้างจะราคาแพงหน่อยนะคะ
หายาก
แล้วก็เมนูที่ลาบปลาแม่น้ำชีเราเราลืมเมื่อกี้ลาบปลาแม่น้ำชีเราเป็นเมนูประจำถิ่นของจังหวัดยโสธรปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ เราได้รับคัดเลือกให้เป็นเมนูประจำถิ่นของจังหวัดยโสธร อั่วกบก็เป็นเมนูของอำเภอมหาชนะชัยเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ นี่เลย
อั่วกบนี้ขั้นตอนการทำก็จะพิถีพิถัน อันนี้จะหายไป รสชาติจะหายไป เพราะว่ากรรมวิธีการทำมันค่อนข้างจะซับยากนิดนึงทีนี้คนรุ่นใหม่ก็จะทำไม่เป็นละ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่สืบต่อไว้ก็จะหายไปนะคะ เราก็มีจำหน่ายที่นี่ด้วย คือคือเข้ามาในกกกระเบาคาเฟ่จะได้ทานทั้งลาบปลาแม่น้ำชี ซึ่งเป็นเมนูประจำถิ่นของปีนี้ กับอั่วกบซึ่งเป็นเมนูประจำถิ่นของปีที่แล้วนะคะแล้วก็
ของปีที่แล้วด้วยโอ้โฮ
signature คือผัดไทยนะคะ
ค่ะ
ใน อ่า ทีนี้เมื่อทานผัดไทยต้องมีส้มตำ
ค่ะ
บางคนบอกว่าไปคาเฟ่จะทำยังไงถึงจะได้กินตำบักหุ่ง
อืมที่นี่มี
อืม มี
โอ้โฮ
อ่า แล้วส้มตำเราอร่อยด้วยนะคะ ต้องมาชิมนะคะ ส้มตำเราอร่อยด้วย เมื่อ อ่า มันเผ็ดมันอะไรขึ้นมาปั๊บ เออ มีไข่เจียวนะคะ อันเนี้ยเมนูง่ายๆ แต่พอทุกคนไปร้านอาหารต้องสั่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า อันนี้ไม่ใช่สิ้นคิดนะคะ เป็นเมนูที่มันมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
<chuckles>
อ่า ทีนี้เวลาเราทานลาบปลา เราก็จะมีผัก อันนี้เราปลอดสาร
ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะคะ คุณกุ้งจะต้องลอง
ค่ะ
ชิมนะคะ
จะต้องลองชิมด้วย
อ่าเราต้องลองชิมละ
เอาเมนูปลาก่อนก็แล้วกันนะคะ ปลาจากแม่น้ำชีก่อนนะคะ
อ่าลาบปลา นี่
อื้อฮือนะคะ คือได้เครื่องเคียง
เนื้อปลาจะ เนื้อปลาจะถูกหั่นเป็นชิ้นนะคะ
อืม
เราจะไม่สับละเอียด อ่าความอ่า
จะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็ไปลวก
เราจะให้จะ เอาไปลวก เอาไปต้ม ต้มไม่นานประมาณสักสามนาทีพอ ถ้าต้มนานก็นานเกินไปเนื้อปลาจะแข็งไม่อร่อย ทีนี้ที่
อืม
ที่เราต้องทำเป็นชิ้นเพราะว่าเราอยากให้เราได้สัมผัสว่าเนื้อปลาที่แท้จริงมันยังไงนะคะ บางทีเราทำแบบสับสับสับแล้วเอาไปปนกับเครื่องปรุงไปซะหมด อืม ก็จะไม่เห็นว่าอุ้ยปลาไม่หวาน หวานปลาอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
มีมีมีรสหวานจริงๆ
มีไหมคะเออ
ปลามีรสหวานด้วยนะคะ แล้วก็มีมีพวกข้าวคั่วเครื่องเทศที่มันมันลงตัวน่ะมันมันมันรสชาติเอ่อเขาเรียกว่าอะไรบ้านเราน่ะมัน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 พอดีกันน่ะเออมันมัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ข้าวคั่วน่ะเราคั่วเองนะคะข้าวคั่วพริกเนี่ยเราคั่วเองโขลกเองเมื่อเช้าทำค่ะ
มัน เออมัน อืมมันลงตัวมากๆเลย นะคะอันนี้ลาบปลาอ้าผัดไทยสิอืมมีเมนูผัดไทยด้วยเส้นใช่ไหมคะที่อ่านะคะ
อืมพอเห็นแล้วกลืนน้ำลาย
อืมผัดไทยต้องทานกับใบอะไรนะคะ
ใบกุ้ยช่าย
อ่า ใบกุ้ยช่ายนะคะ
ใบกุ้ยช่ายบ้านเราเรียกว่าผักแป้นนะคะ
อืมนุ่มนุ่มค่ะอืมอร่อยคือเส้นเนี่ยจะนุ่มหนึบหนับแบบว่าลงตัวกับกับเครื่องปรุง
อร่อยไหมคะ อืม รสชาติไม่หวาน รสชาติไม่หวานเกินไป
อืม
มันจะอมมีรสเปรี้ยวนิดนึงนะคะ
อืมส้มตำ
อืม
อ่าเดี๋ยวทานส้มตำหน่อยสิส้มตำนะคะส้มตำนี่ก็ต้อง
มา มาคาเฟ่
อืมมีส้มตำ
แต่ได้กินส้มตำ
ค่ะมาคาเฟ่แต่ได้กินส้มตำนะคะส้มตำนี้ก็ฝีมือเชฟนะคะอยู่ในครัวนี่เองอ่านะคะ
เป็นไงคะ
อืม
อืมแซ่บไหม แซ่บบ่คะ
อืมแซ่บแซ่บแซ่บนานเลยค่ะ โอ้โฮ ได้ชิมกันแบบครบทุกเมนูแล้วนะคะ ทั้งเครื่องดื่ม ทั้งเมนูอาหารคาว อาหารหวานขนมด้วย แล้วเผื่อคุณผู้ชมสนใจอยากจะมาที่ร้านนี้นะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะมาได้ยังไง ร้านตั้งอยู่ที่ไหน และที่สำคัญช่องทางออนไลน์มีไหมคะ
อ่ามีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
อ่าก็คือร้านเรานะคะ ชื่อร้านนะคะ กกกระเบาคาเฟ่นะคะอำเภอมหาชนะชัย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำชีอ่าอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ตรงนี้จะเป็นตำบลฟ้าหยาดนะคะ หมู่ที่สอง หมู่ที่สองตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรอ่าเราก็จะมีเพจร้านนะคะ กกกระเบาคาเฟ่นะคะ เพจร้านกกกระเบาคาเฟ่อ่าตั้ง จี พี เอส มาได้เลยค่ะ อ่าเส้นทางการมานะคะ ถ้าสมมติว่ามาจากจังหวัดอุบล มาจากจังหวัดยโสธร ฝั่งอำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะ ฝั่งอำเภอคำเขื่อนแก้ว ตรงมาก่อนที่จะข้ามสะพานแม่น้ำชี ที่จะเข้าตัวอำเภอมหาชนะชัยนะคะ ร้านจะอยู่ตรงทางซ้ายมือ ก่อนข้ามสะพานนะคะ แต่ถ้ามาจากฝั่งจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดร้อยเอ็ดฝั่งพนมไพรนะคะ ก็จะมาผ่านอำเภอมหาชนะชัยมาข้ามแม่น้ำชี เสร็จแล้วก็จะอยู่ขวามือเลย ติดกับราวสะพานเลยนะคะ เลี้ยวลงมาเลย ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ากกกระเบาคาเฟ่ติดแม่น้ำชีอ่าก็ขอฝากด้วยนะคะอาอยากจะมาชิมเครื่องดื่มรสชาติอ่าฟินฟินคนสมัยนี้เขาชอบคาเฟ่กันนะคะ ก็ขอฝากร้านคาเฟ่กกกระเบาคาเฟ่นะคะอำเภอมหาชนะชัย ร้านเราติดแม่น้ำเรานั่งมุมไหนก็มองเห็นน้ำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ เป็นร้านที่พลาดไม่ได้เลยทีเดียวสำหรับใครที่มาที่อำเภอมหาชนะชัยนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่หน่อยนะคะ เจ้าของร้านกกกระเบาคาเฟ่นั่นเองนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนี่เลย signature ของทางอำเภอมหาชนะชัยนั่นก็คืออั่วกบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าค่ะค่ะ คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งเมนูที่อยากจะแนะนำถ้าหากว่ามาที่จังหวัดยโสธรนะคะ โดยเฉพาะมาที่อำเภอมหาชนะชัย นั่นก็คือเรื่องของอั่วกบนั่นเองนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งถือว่าเป็นเมนูที่หาทานได้ยากมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามีพี่อินนะคะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อินนี่ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่กูรูอ่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอั่วกบมากๆเลย
<chuckles>
ถามหน่อยว่าทำไมถึงเป็นผู้สืบทอดเรื่องของอาหารภูมิปัญญาแบบนี้คะ
ค่ะ ค่ะ ปกติก็จะมาอยู่กับปู่กับย่าที่บ้านสามีค่ะปู่
ค่ะ
ปู่กับย่าจะทำอาชีพประมงกับทำอั่วกบขายค่ะ
อื
และทีนี้ก็ได้ดูว่า เออ มันเป็นอาหารที่กำลังจะสูญหาย มันเป็นอาหารที่ทำยาก ก็เลยคิดค้นอยากทำ ก็เลยสืบสานต่อค่ะ
อ๋อ นะคะ ก็เลยอยากจะสานต่อ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องของการทำเมนูจากอั่วกบเนี่ย ถือว่าเป็นเมนูที่ค่อนข้างหาทานได้ยากมากๆ เรื่องของวัตถุดิบในการทำนี้มีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบคะ แล้วทีนี้คำว่าอั่วกบนี่คือ นี่คือตัวของกบแล้วต้องทำยังไงบ้าง พี่อินเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ กระบวนการทำ
ค่ะ ขบวนการทำก็จะเป็นอย่างงี้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะลอกเอาหนังมันออกนะคะ ปกติมันจะเป็นหนัง ใช่ไหมคะ
เป็นตัวกบมาแล้ว
เป็นตัวกบแล้วก็มาลอกหนังออกค่ะ
เอาหนังออกทั้งหมดเลยใช่ไหมคะอา
เอาหนังออก ทั้งหมดเลยค่ะและทีนี้เราก็จะตัดตรงคอค่ะ
คอออกเลยอืม
ตรงหัวออก
ตรงหัวออก
และ ตรงขา
ตรงขาด้วย
ค่ะ ตัดออกแล้วก็ควักเอาไส้ข้างในออกค่ะ ควักเอาออกแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำให้เป็นยัดไส้ ใช่ไหมคะ จะมีเครื่องปรุงเป็น
ก็คือ ก็คือได้ ได้องค์ประกอบเป็น เป็นตัวกบมาแล้ว
เป็นตัวกบมาแล้วค่ะ
อ่าเป็นตัวกบมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ตัวที่จะยัดเข้าไปมีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นเนื้อกบค่ะ เป็นเนื้อกบแล้วก็จะ
เป็นเนื้อกบที่สับละเอียดแล้ว
ใช่ค่ะสับละเอียดแล้วก็จะมีตะไคร้
อา
หอมแดง ใบมะกรูด เป็นเครื่องแกงค่ะ
อืม
เป็นต้นก็จะมาบดให้ละเอียด แล้วก็ปรุงเครื่องค่ะ ปรุงเครื่องด้วยอาหาร ปรุงรสด้วยพริกแกง น้ำตาล รสดีอะไรประมาณนี้
ค่ะแล้วก็ยัดเข้าไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปย่าง
ไปย่างค่ะ
นะคะ แล้วก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะชิมแล้วล่ะนะคะ พูดแบบนี้แล้วต้องอร่อยแน่นอน อา เดี๋ยวเราจะชิมกันหน่อยนะ
ค่ะ
อั่วกบนะคะ เมนูที่ต้องอาจจะใช้คำว่าเมนูที่หายไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เมนูอั่วกบกันมาแล้วนะคะ ทำเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะชิมนั่นเองนะคะว่าจะอร่อยแค่ไหน แต่ว่าตอนนี้อะรสชาติแบบว่าคือหอมมาก หอมด้วยเครื่องเทศสมุนไพรต่างๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้คืออั่วกบของพี่อิงนั่นเองนะคะ โอ้โห รสชาตินี่คือใส่พริกด้วย
ใส่ค่ะ
อืม มีแบบว่า มีตะตะไคร้
เครื่องเทศ ตะไคร้ ใบมะกรูดหอมแดงค่ะ
ทุกอย่าง อันนี้โขลกให้เข้ากัน
บดละเอียดใส่ตัวกบเลยค่ะ
บดเลย เพราะอะไรทำไมเราถึงต้องการอยากจะใส่เครื่องเทศประเภทนี้ลงไปในนี้ด้วยคะ
กบจะได้ไม่คาวค่ะ
อ๋อ ก็คือจะได้ดับกลิ่นคาวด้วย
ใช่ค่ะ จะได้รสชาติ
อืม
สมุนไพรด้วยค่ะ
ค่ะ เพราะว่าใน ในตัวอั่วกบเนี่ยก็จะมีเนื้อกบนะคะจะเห็นเป็นเนื้อกบด้วยนะคะสับละเอียดแล้วก็กระดูกด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เข้า
ใส่ทั้งตัวมันจะต้องมีกระดูกด้วยค่ะ
เข้าด้วยกัน อืมมันจะได้อร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เครื่องเทศสมุนไพรอะไรต่างๆแบบนี้ ถือว่า
ค่ะ
อร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นเมนูที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้มาที่ยโสธร หรือว่าไม่ได้มาที่อำเภอมหาชนะชัยแบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าสนใจอยากจะชิมอั่วกบของพี่อิง ซึ่งมันเป็นเมนูที่หาชิมได้ยากมากแบบนี้ มีช่องทางไหนที่จะให้คุณผู้ชมได้ติดต่อบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ มีช่องทางตามเบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าสี่เจ็ด สามสี่สี่หนึ่ง ค่ะ เฟซบุ๊กแม่อินอั่วกบค่ะ
ก็สั่งจองกันมาได้นะคะ
สั่งจองกันมาได้ค่ะ
มีส่งด้วย
มีส่งค่ะ
โอ้โฮ
ทั่วประเทศค่ะ
นะคะ ส่งทั่วประเทศด้วยนะคะ ยังไงก็ทักแชทมาหรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ที่ให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นการได้ชิมเมนูอาหารพื้นถิ่นที่มันอาจจะ
ค่ะ กัน
หาชิมได้ยากนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าวันนี้เราถือว่าได้เปิดตลาดให้กับชาวยโสธร แล้วก็ทำให้คุณผู้ชมได้รู้จัก ถ้าหากว่าจะมาที่ยโสธรโดยเฉพาะมาที่อำเภอมหาชนะชัย ก็แนะนำร้านกกกระเบาคาเฟ่นั่นเองนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อั่วกบของพี่อินนะคะ เมนูที่อาจจะเลือนหายไป แล้วก็อาจจะหาชิมได้ยากแล้วก็ติดต่อกันมาได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่อินด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการนะคะ
ค่ะ
และวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ